Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Ever ตอนเช้านะครับ วันนี้ผมมาร์ช ชตลินชนกกวินกุลมีเรื่องราวดีๆ อยากจะได้มีโอกาสมาแบ่งปันนะครับ เป็นเรื่องราวของการสื่อสารครับ ผมเรียกว่าการเข้าใจวิธีสื่อสารกับคนทั้ง 4 ประเภทนะครับ ก่อนอื่นเลยอยากถามพี่ๆเพื่อนๆที่กำลังฟังผมอยู่นะครับ ว่าเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมครับ เคยเจอคนอารมณ์แบบนี้ไหมครับว่าเฮ้ยทำไมบางทีเราได้มีโอกาสไปคุยกับคน ทำไมคนกลุ่มเนี้ยหรือคนคนเนี้ยทำไมเป็นดูเป็นคนขี้โมโห พูดจาก็ตรงไปตรงมา แล้วก็ไม่ได้เกรงใจใคร หรือพอเราไปคุยกับอีกคนนึงนะครับ เขาก็เป็นคนที่ดูพลังล้นเหลือนะครับ ชอบพูดอะไรไม่รู้ อยู่ได้ทั้งวี่ทั้งวันนะครับ energy เยอะสุดๆเลย หรือพอไปคุยกับใครบางคนนะครับ ก็เป็นคนที่ทำงานเป๊ะทุกระเบียบนิ้วนะฮะ ผิดนิดผิดหน่อยก็ไม่ได้ หรือเวลาไปคุยกับใครบางคนนะครับ ก็จะเป็นคนที่ทำอะไรก็ไม่มั่นใจนะครับ เก้ๆกังๆนะครับ ตัดสินใจอะไรเองก็ไม่เป็นนะครับเราก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย ทำไมเราไปคุยกับคนกลุ่มนี้แต่ละคนก็ดูไม่ได้เป็นดั่งใจเราทั้งนั้นเลยนะครับ เราก็เลยรู้สึกว่าทำไมคนรอบตัวเราเนี่ยเต็มไปด้วยคน ที่น่าหงุดหงิดสุดๆเลยนะครับ จริงๆคำตอบของคำถามเหล่านี้นะครับ ได้อยู่ในหนังสือที่มีชื่อว่าวิธีเอาตัวรอดนะครับในวงล้อมคนงี่เง่าของโทมัสอิลิกอนนะครับ เขาเล่าว่านะครับความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีใครนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นคนงี่เง่าหรือเป็นคนที่แบบอยากจะขัดใจเราหรอก เนาะเพราะว่าจริงๆเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าคนบนโลกนี้นะครับมีอยู่หลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่เหมือนหรือต่างจากเราแค่ไหนนะครับสาเหตุหลักเนี่ยทำให้เกิดความรู้สึกขัดใจแบบนี้มันก็เกิดมาจากการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันนะครับระหว่างเรากับเขาเนี่ยที่อาจจะสื่อสารกันได้ไม่ตรงกันนะครับเพราะคนเราเนี่ยมีอยู่หลายแบบนะครับมาจากทั้งนิสัยความคิดความชอบนะครับหรือมุมมองที่มีต่อโลกที่แตกต่างกันไปนะครับแล้วก็การเลี้ยงที่ถูกเลี้ยงมาไม่เหมือนกันนะครับต่อให้ชวนคุยเรื่องเดียวกันนะแต่ react ที่ได้กลับมาจากคนแต่ละคนเนี่ยก็ไม่มีทางที่จะเหมือนกันครับคุยแบบเดียวกันกับบางคนก็เข้าใจแต่พอคุยกับอีกคนทำไมกลับไม่เข้าใจกันเลยนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับจึงมาชวนให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักตัวเองนะครับแล้วก็คนรอบข้างให้มากยิ่งขึ้นนะครับด้วยการอธิบายถึงคนตามลักษณะ นะฮะเป็นลักษณะบุคลิกภาพทางจิตวิทยานะครับมีอยู่ด้วยกัน4แบบ4สีนะครับและวิธีสื่อสารกับคนเหล่านี้อย่างไรนะครับไม่ให้เรารู้สึกว่าเขาเนี่ยดูงี่เง่าในสายตาเราแล้วก็ไม่ให้เรานะครับดูงี่เง่าในสายตาเขานะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4แบบนะครับ ก็4แบบหรือ4สีนะฮะเริ่มต้นที่สีแรกกันก่อนเลยนะครับสีแรกเนี่ยคือสีแดง นะครับเขาบอกว่าสีแดงเนี่ยเป็นสัญลักษณ์นะครับแทน คนที่เป็นผู้นำนะครับเพราะว่าสีแดงเนี่ยจะเป็นคนที่มุ่งมั่นนะครับตั้งใจชอบความท้าทายนะครับชอบการแข่งขันและเอาชนะตัดสินใจเร็วนะครับมักเป็นคนที่คอยควบคุมสิ่งต่างๆรอบๆตัวครับกล้าคิดกล้าตัดสินใจพูดจาตรงไปตรงมาโชะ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 นะครับโฟกัสที่ผลลัพธ์ของงานเป็นหลักเหมาะกับงานสายการตลาดการขายที่เน้นความรวดเร็วกล้าทำกล้าทดลองพี่ๆเพื่อนๆที่กำลังฟังผมอยู่นี่มีใครเป็นคนสีแดงไหมฮะเราเป็นคนสีแดงมีไหมฮะ หรือมีคนรอบตัวเราเป็นคนสีแดงไหมครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าถ้าเรามีคนรอบตัวเป็นคนสีแดงเราต้องคุยยังไงนะครับก็เวลาคุยกับคนสีแดงไม่ต้องพูดเยอะฮะ หรือไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะเลยครับข้อมูลแค่คร่าวๆพอฮะ เขาก็ตัดสินใจได้ละนะครับคนสีแดงไม่ชอบอะไรที่เยิ่นเย้อนะครับจะพูดอะไรก็พูดมาตรงๆไม่ต้องอ้อมนะครับขอใจความหลักสำคัญไปเลยนะครับพูดว่าไม่อยากเสียเวลานะครับคนสีแดงจะเป็นคนประมาณแบบนี้นะฮะก็เราลองดูนะครับถ้าเรามีคนรอบตัวเป็นคนสีแดงเราก็ลองเลือกใช้วิธีการคุยตรงๆกับเขาได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ถัดมาครับกลุ่มคนรอบตัวเรามีคนเป็นกลุ่มนี้ไหมฮะเป็นกลุ่มคนสีเหลืองครับ คนสีเหลืองเนี่ยเป็นคนร่าเริงนะครับมาพร้อมกับเสียงหัวเราะและความสดใสตลอดเวลานะครับมาพร้อมกับ energy บวกนะครับลักษณะเด่นเลยเนี่ยคือเป็นคนช่างพูดครับ ชอบเข้าสังคมนะครับเป็นนักสื่อสารตัวยงนะครับโน้มน้าวใจเก่งนะครับแล้วก็มองสถานการณ์ออกนะครับปรับตัวเข้ากับคนง่ายครับมองโลกในแง่ดีนะครับช่างฝันมีความคิดสร้างสรรค์เป็นสายครีเอทีฟครับคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นนะฮะเหมาะกับการทำงานเกี่ยวกับคนนะครับติดต่อประสานงานฝ่ายบุคคลหรือทำงานอะไรก็ได้ที่มันเจอคนเยอะๆนะครับเรามีคนกลุ่มรอบตัวเราที่เป็นคนแบบสีเหลืองแบบนี้ไหมฮะเราลองนึกถึงหน้าเขาดูนะครับหรือตัวเราเป็นคนสีเหลืองไหม นะครับเราลองดูกันนะครับเนาะก็ถ้าเราอยากคุยกับคนสีเหลืองนะครับก็บอกว่าง่ายมากๆครับถ้าคิดจะมาคุยเรื่องงานนะแนะนำว่าต้องมีการ small talk ก่อนนะครับคนสีเหลืองนี่จะไม่ใช่แบบคนที่มาถึงเข้าเรื่องได้เลยนะครับถ้าจะคุยเรื่องงานต้องมีการ small talk ก่อนครับชวนคุยเรื่องอื่นกันก่อนครับสักเล็กสักน้อยนะครับคนสีเหลืองเนี่ยชอบคุยชอบเล่นนะครับถ้าเข้าโหมดจริงจังเลยเนี่ยมีแต่งานมาตลอดเลยนะครับคนสีเหลืองเนี่ยจะรู้สึกว่าปิดกั้นละแล้วเราจะทำให้สารหลังจากนั้นเนี่ยเรากับเขาเนี่ยที่เป็นคนสีเหลืองนะจะเริ่มคุยกันไม่รู้เรื่องละเพราะฉะนั้นถ้าจะคุยกับคนสีเหลืองนะครับต้องมีเรื่อง small talk ก่อนโอเคไหมนะครับอ่ะเราลองไปปรับใช้กันดูนะถ้าเรามีคนรอบตัวเรามีทีมงานเป็นคนสีเหลืองนะครับให้เราคุยเล่นก่อนเข้าเรื่องโอเคนะครับ เนาะก็ และกลุ่มที่3นะครับก็จะเป็นกลุ่มคนสีเขียวนะครับสีเขียวนะครับสีนี้เนี่ยเป็นลักษณะของคนส่วนใหญ่เลยนะครับคนทั่วไปนะครับคนสีเขียวน่าจะเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับแล้วก็เป็นคนที่ขี้ลังเลนะครับถ่อมตัวเน้นใช้ชีวิตแบบมินิมอลนะครับเรียบง่ายรักความสงบมีความอดทนสูงนะครับแล้วก็มักจะนึกถึงผู้อื่นอยู่เสมอนะครับคนสีเขียวเนี่ยจริงๆเหมาะกับการทำงานเป็นทีมเลยนะฮะเขาบอกว่าถ้าคุยกับคนสีเขียวเนี่ยคือคนสีเขียวเนี่ยจะไม่ชอบอะไรที่มันเป็นความอลังการครับแล้วก็ไม่ชอบอะไรที่มันเป็นจุดเด่นสุดๆนะครับเขาจะรู้สึกเขินแล้วเขาจะรู้สึกว่าอยากกลับไปอยู่ใน comfort zone นะครับแต่วิธีการที่จะคุยกับคนสีเขียวเนี่ยเขาบอกว่าเราอาจจะต้องใช้ความอดทนหน่อยถ้าอยากคุยกับคนสีเขียวนะเพราะคนสีเขียวเนี่ยบางทีเขาอาจจะบุคลิกเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนพูดเยอะครับเขาจะพูดน้อยๆเงียบๆนะครับวิธีการคือที่เราจะคุยกับเขานะเราก็ต้องพยายามแบบผมใช้คำว่าเราต้องค่อยๆเข้าเรื่องครับค่อยๆสังเกตสีหน้าเขาครับ แล้วก็พยายามอย่าพูดอะไรที่มันตรงเกินไปนะครับสีเขียวกับสีแดงจะไม่เหมือนกันนะครับก็พยายามคุยแบบค่อยๆเขาเรียกว่าอ่อมน้อมถ่อมตนนะครับคุยนะครับแล้วก็ค่อยๆตีสนิทก่อนที่เราจะเข้าเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องซีเรียสนะครับคนสีเขียวจะเป็นแบบนี้เขาจะ กล้าพูดกล้าคุยกับคนสนิทนะครับแต่ถ้ามันเป็นกลุ่มคนที่แบบเขาอาจจะยังไม่ได้สนิทแล้วบางทีไปคุยตรงๆเนี่ยกลุ่มคนสีเขียวเนี่ยจะเริ่มแอนตี้เลยนะครับก็ให้พยายามสังเกตนะครับว่าถ้าวันนี้เรามีทีมงานหรือมีคนรอบตัวเราเป็นกลุ่มคนสีเขียวเนาะพยายามเพิ่มความสนิทก่อนที่เราจะได้มีโอกาสคุยเรื่องอะไรที่มันจริงจังหรือเป็นทางการนะครับเนาะก็ต้องค่อยๆพูดนะครับนี่คือกลุ่มคนสีเขียวนะครับเราลองดูก็ได้ครับว่าเรามีไหมคนรอบตัวเรานะครับที่เป็นคนแบบขี้ลังเลถ่อมตัวนะครับใช้ชีวิตแบบสงบสงบนะครับไม่ค่อยกล้าแสดงออกมีไหมนะฮะก็ลองค่อยๆพิจารณาการเข้าหากันดูนะฮะ โอเคแล้วก็กลุ่มสุดท้ายครับนะฮะกลุ่มที่4กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มคนสีน้ำเงินครับกลุ่มคนสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นนักคิดวิเคราะห์ครับ จะพยายามใส่ใจรายละเอียดรอบข้างครับชอบตั้งคำถามครับพยายามหาข้อเท็จจริงอยู่เสมอๆนะครับทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎเป๊ะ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 คนสีน้ำเงินเนี่ยจะคิดก่อนพูดครับ รอบคอบครับต้องการเวลาในการทำงานครับอย่าไปบีบฮะแล้วก็จะการตัดสินใจของเขานะครับจะตัดสินใจเพื่อคุณภาพของงานให้ออกมาดีที่สุดครับจะทำอะไรเนี่ยข้อมูลต้องแน่นครับทุกอย่างต้องเป๊ะนะครับแต่ คนสีน้ำเงินเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่เขาจะระวังอยู่เสมอครับเขาจะพยายามนะครับวางระยะห่างกับคนอื่นอยู่เสมอครับเขาจะเหมาะกับการทำงานด้านตัวเลขนะครับแล้วก็งานที่ต้องใช้ความแม่นยำเราลองสังเกตหน่อยครับว่าคนรอบตัวเราเนี่ยมีใครที่เป็นกลุ่มคนสีน้ำเงินไหมที่เราจะรู้สึกว่า เขาเป็นคนแบบเป็นนักวิเคราะห์เนาะแล้วเวลาคุยกับเขาเนี่ยมันจะพอถึงจุดจุดนึงเนี่ยเขาจะไม่ยอมให้เราเข้าใกล้กับเขามากเกินไปละนะครับมันจะเป็นคนเขาจะเป็นคนที่ มักวางระยะห่างได้ดีนะครับก็คนกลุ่มนี้เราก็ต้องมีวิธีการคุยกับเขานะครับเวลาคุยกับคนสีน้ำเงินเนี่ย คือมันต้องระวังการคุยนิดนึงฮะคนสีน้ำเงินเนี่ยเวลาคุยเนี่ยอย่าไปพูดอะไรลอยๆนะครับแล้วก็อย่าไปพูดอะไรที่ไม่มีหลักฐานนะครับต้องหาข้อมูลมาให้ดีนะครับอ้างอิงมาจากไหนต้องมีเหตุผลมา support นะครับต้องพร้อมตลอดเวลาพูดง่ายๆนะครับแล้วก็เรียกว่าต้องระมัดระวังนะครับถ้าอะไรที่ลอยๆไม่มีหลักฐานนะจะทำให้กลุ่มคนสีน้ำเงินเนี่ยเขาเรียกว่าลดความเชื่อของผู้พูดไปทันทีเลยนะครับเพราะว่ากลุ่มคนสีน้ำเงินเนี่ยต้องการความเป๊ะจริงๆ นะครับก็อยากให้เราลองได้มีโอกาสนะครับลองดูนะครับถ้าวันนี้กลุ่มคนรอบตัวเราเป็นกลุ่มคนสีน้ำเงินนะครับก็อาจจะต้องเตรียมตัวทำการบ้านหน่อยเวลาไปคุยกับเขาเนาะก็เรียกว่าเราอาจจะต้องลองดูครับกลุ่มคนทั้ง4แบบนะครับสีแดงเนาะ สีเหลืองนะครับสีเขียวสีน้ำเงินนะครับว่าเราจะคุยกับคนกลุ่มนี้ยังไงบ้างนะครับ ก็สุดท้ายแล้วนะครับก็อยากพวกเราทำความเข้าใจเรื่องนี้เนาะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันมีความหลากหลายที่ไม่เหมือนกันเนาะเพราะคนเราล้วนแตกต่างกันครับเพราะว่าวันนี้ถ้าเราไม่เข้าใจคำว่าความแตกต่างนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราเนี่ยมักจะเอามุมมองนะครับจากทัศนคติของตัวเองเนี่ยเป็นเกณฑ์ในการตัดสินว่าสิ่งไหนเนี่ยดีหรือไม่ดีครับ เนาะพอเราเจอใครที่ทำอะไรที่เรามองรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันไม่ดีอ่ะมันก็จะทำให้เราเนี่ยตัดสินคนนั้นเลยนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นคนไม่ดีเขาเนี่ยขัดใจเรานะครับเขาเป็นคนงี่เง่าซึ่งบางทีนะครับฝั่งนั้นเองก็อาจจะคิดว่าเราก็งี่เง่าอยู่ด้วยเหมือนกันนึกออกไหมฮะแต่ทั้งหมดแล้วครับสุดท้ายเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราและเขาเนี่ยจะปรับตัวเชื่อมเข้าหากันได้อย่างไรมากกว่านะครับเพราะงั้น บทสรุปของคน4ประเภทเนี่ยผมเรียกมันว่าความหลากหลายแล้วกันนะครับเพียงแค่วันนี้เราทำความเข้าใจว่า คนหนึ่งคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับเราเข้าใจคำว่าความหลากหลายแล้วเราก็เอาสิ่งที่ผมได้มีโอกาสสื่อสารกับพวกเราในวันนี้เนาะลองไปปรับใช้ในการพูดคุยในการเข้าหาเนี่ยผมว่ามันก็จะทำให้เราเนี่ยเรียกว่ามีเสน่ห์แล้วก็เพิ่มความสนิทแล้วก็เพิ่มความง่ายในการสื่อสารกันได้มากขึ้นนะครับก็ยังไงวันนี้ดีใจที่ได้มีโอกาสมาแบ่งปันกับทุกคนนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเนื้อหาในวันนี้ถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ทาง YouTube Clover Ever ด้วยนะครับยังไงพบกันที่คลิปถัดไปครับสวัสดีครับ
Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ